เอ๊ะเอ๊ะ Oh, thank you, Sean. <laughs> I send you back. I will send you back. Internet solo cannot send. พี่รันเนอร์สวัสดีครับ พี่หนุ่ยจัดไป มันต้องมาลงทั้งคนหนึ่งแหละวะวันเนี้ย มันต้องมีคนแตกร้อยเท่า ดีงามที่รักนานไงเรียบร้อย พี่พัดลมต่อไม้เปล่า เผื่อได้ที่พี่ ตอนนี้ทั้งชาญทั้งพี่หนุ่ยหงายไปแล้ว พัดลมครับ อ่าฮะ ครับ ชาน fighting หนุ่ยหงายไปแล้วทำไมไม่แตกวะ โอ้แต่วันนี้ทำไมไม่แตกอ่ะ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะทุกคน อยากจะบอกขาดอีกพันหนึ่ง เออ มันจะเครียด ขาดพันหนึ่งกราฟ พี่รันเนอร์กราฟ นะครับ นะครับ ออนก่อนออนก่อน นะครับให้เขาทำอะไรก็ได้โดดตบลุกนั่ง อีตีดาวให้เขาหน่อย เขาจะไปแมคโครเขาจะไปซื้อของมาทำอาหารเจกินดีกว่า อยากไปซื้อเห็ดฟางอ่ะ อยากไปซื้อเห็ดฟาง จริงๆอยากไปซื้อเห็ดฟางอยากกินเห็ดฟางมากเห็ดฟางผัดน้ำมันหอยใส่กระเทียมหน่อยนึงหืมเลิศ เจด้วยน้ำมันหอยเจไงมีน้ำมันหอยเจ เอ๊ะ
Roll around the city with my drop top down. Got the hater in my lap in case some shit go down.
กระเทียมไม่ใช่ใช่ไหมเออ
Roll around the city with my drop top down.
กระเทียมไม่ไม่ใส่ไม่ ได้
Got the hater in my lap in case some hater in my lap in case some roll around the city
อ่านเจห้ามใส่ กระเทียม แล้วก็ไม่ใส่ก็ได้ไง
around the city with my roll around the city with my roll around the city with my roll around the city with my drop top down. Got the hater in my lap in case some shit go down.
<laughs> อ้อนพี่มันลมนะครับ เฮ้ยมันลมครับ บอกมึงไม่อ้อนกูตั้งแต่เมื่อวานตอนกูมีเพชรอะ ปล่อยให้กูไปลงสล็อตทำไมอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวมากประจวบ เอานี้หาที่เที่ยวมากไม่ได้ออกจากบ้านมาครึ่งปีแล้ว ไม่ได้โผล่หน้าไปเที่ยวไหนครึ่งปีแล้วเนี่ย มีประเทศไหนจังหวัดไหนที่เขาไม่ไม่มีคนก่อม็อบกันมั้งเติมอยู่รอแป๊บ น่ารักเราจะนั่งสวยๆเราจะไม่บินดีจะไม่บินแล้ว พอใจสี่ดาวก็พอใจแล้ววันเนี้ย สี่ดาวก็พอใจแล้วค่ะวันเนี้ย <laughs> ภาคใต้ครับไม่มีม็อบ อ่ะทำไมไม่มีนะ พี่หนุ่ยอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ว่าไปตกกุ้ง